Premises, vanity, 1, มาเร le, ็วมาเร็วสาวลาวมาเร็วเพื่อนเป็นยังคือบอกกับห้องแบบนี้เพื่อนเห็นห้องเป็นยางนอลาวบ่แเป็นคนตีร่วมเปลี่ยนทัศนคติที่ไม่ดีเกี่ยวกับแรงงานข้ามชาติแรงงานข้ามชาติมีส่วนช่วยพัฒนาประเทศเราไม่ควรแบ่งแยกไม่สร้างความแตกต่างดูแลช่วยเหลือและเกื้อกูลกันแรงงานข้ามชาติเหมือนญาติเราด้วยความปรารถนาดีจากโครงการฟ้ามิด ตึกนี้สูงใหญ่มือภายให้เราสา ว่าทุกเส้นทางภัสร้างให้เห็นถนนนั่งนอนสบายผู้บอบภัยนอนทุกทนกรรมแบบกรรมฝนแบดฝนนั้นแม่นอยู่ใด้ข่าวนี้คำนี้ภัยที่ผู้ทำ ผ้าสดสวยแฟชั่นที่ท่านสมัยสวยพี่คนใสคนเห็นบ่มีภัยโจมผู้หาวคือผู้อยู่เบื้องหลงังคือผู้ส,สร้างเพื่อคนอื่นได้สุข วรสร้างสรงสรค์สังคมบ่มีไัชมหมู่เฮายัางเฝ้าห่วงใจบ้านนี้เมืองนี้ดูดีสวยเด็นภัยบางสิเห็นสิหูความจริงบ้างไหมผู้กว่าถนน คนขยะหรือภายทุ่งเทกายใจมอบความส